เพื่อธำรงไว้ซึ่งศาสนา ศิลปะ และวัฒนธรรมไทย ทรงเป็นเอกอัคราผู้นำในการพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ Change Together and INDY Team by มาดามหยก ขอเทิดทูนไว้เหนือเกล้า เหนือกระหม่อม และขอสัญญาว่าจะร่วมแรงร่วมใจราย ขอไปให้ลูกหลาน เมื่อแสงจาก พญามังรายมหาราช ปฐมกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ ขบวนนี้น้อมรำลึก ชมขบวนแห่งความภาคภูมิใจ ราชทรง
成员来自全国各地
ซึ่งทรง
不同的年龄、职业的人，
พระวรกาย และพระปรีชาญาณ
他们怀着
เพื่อธำรงไว้ซึ่งศาสนา
同样的心，一起为社会
ศิลปะ และวัฒนธรรมไทย
做
ทรงเป็นเอกอัคราให้ประจักษ์ในสายตาชาวโลก
善事，是立即王后陛下的深深
ถึงความงามความอ่อนช้อยและอัตลักษณ์แห่งชนชาติไทย
敬意，王后陛下的保护
ด้วยแรงบันดาลใจจากพระราชกรณียกิจอันงดงาม
和推广泰国丝绸。
Change Together and INDY Team by มาดามหยก ขอสืบสานรักษาและต่อยอด คุณค่าทางวัฒนธรรมไทยให้รุ่งเรืองคู่แผ่นดินสยาม เสียงเพลงพระราชนิพนธ์ Still on My Mind ดังแผ่วเบา เปี่ยมด้วยความคิดถึงอันลึกซึ้ง ราวกับสายลมที่พัดพาเรื่องราวแห่งความรัก ความดีงาม แห่งสองพระองค์ผู้ทรงเป็นดวงใจของปวงชนชาวไทย ด้วยความสำนึกในพระเมตตาและแรงศรัทธา ในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ Change Together and INDY Team by มาดามหยก ขอเทิดทูนไว้เหนือเกล้า เหนือกระหม่อม และขอสัญญาว่าจะร่วมแรงร่วมใจสร้างสรรค์ความดี สืบสานศิลปวัฒนธรรมไทย ขบวนแห่งหัวใจจิตอาสา Change Together and INDY Team by มาดามหยก กลุ่มผู้คนจากทุกเพศทุกวัย และหลากหลายอาชีพทั่วประเทศ ที่รวมพลังกันด้วยจิตแห่งความรัก ความสามัคคีและความดีงาม ก้าวล้ำนำสมัยไม่